เพิ่งเพิ่งทำเดี๋ยวนี้ เพิ่งทำเดี๋ยวนี้ เริ่มลองตีวายเรียก แล้วก็หมูเด้ง แข่งบังไฟแล้วก็ปิ้งเป็ด ที่
ลูกค้ายังไม่ได้เขียนใช่ไหมคะ
ไม่ขึ้นสอบ
เข้าไปร้านข้างในเลยจ้า
บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายแล้วก็นักท่องเที่ยวมากันเยอะทั้งไทยและต่างประเทศนะ มากินปาท่องโก๋ ไดโนเสาร์จระเข้เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะนี่
และตอนนี้มีหมูเด้ง
<laughs> ตอนนี้เพิ่มน้องหมูเด้งขึ้นมานิดนึงสำหรับบางบางทีก็ไม่ค่อยอยากทำมันช้าแล้ว แต่ก็ต้องทำเพราะว่านะ มันเป็นใครก็รู้จักกันทั่วโลกแล้วอะ ไม่ทำก็น่าเกลียด <laughs> ตัวยี่สิบบาทเองครับพี่
ตัวเท่าไหร่ครับ